ในช่วงเบรกแรกนะครับเราไปกันที่การแข่งขันฟุตบอล VIP Senior ไทย 2022 ครับที่สนามบุญยจินดานะครับในรุ่น 50 ปี วันนี้มีพิธีเปิดด้วยนะครับไปติดตามกันครับ
ฟุตบอล VP ซีเนียร์ฟุตบอลไทย 2022 ครั้งที่ 8 ประจำปี 2565 นะครับ เป็นการมอบทุนการศึกษาและก็อุปกรณ์กีฬาให้กับเยาวชนชิงถ้วยเกียรติยศถ้วยประธานท่านองคมนตรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พลเอกราชรักษ์เรียนพืชนะครับในรุ่น 40 45 50 ปีนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขัน ทั้งหมดนะครับ 8 ทีมนะครับ จะมีทีมสาย A ได้แก่เลิฟไทยแลนด์นะครับ VP เพื่อนตำรวจปส ทีมสสอตาไทยแลนด์และก็ทีม VIP สุวรรณภูมินะครับ สาย B ได้แก่ทีมราชสีห์สมุทรนะครับ3ทีมชมรมกีฬาสามย่านปทุมวัน แล้วก็ทีมท็อปโก FC ตามด้วยทีมงาช้างดำอมตะยูไนเต็ดครับ วันนี้เราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะสำหรับทีม เลิฟไทยแลนด์นะครับโกกิ FC ชิงชนะเลิศกับ ราชสีห์สมุทรนะครับในวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ในรุ่น 50 55 60 ปีชิงถ้วยพระราชทานชิงถ้วยประธานนะครับท่านองคมนตรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีการมอบ วีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลค่ายบางระจันนะครับ เป็นการ ส่งเสริมนะครับในส่วนของ การพยาบาลนะก็จะมีในส่วนวันที่ 25 ก็จะมีการมอบเตียงนะครับ อุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน 3 เตียง แล้วก็วีลแชร์จำนวน 6 ตัวนะครับ วันนี้นะครับในรุ่น 50 55 60 ปีขอกราบเรียนเชิญท่าน ดร.สายันแสงวงศ์กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬา VP ซีเนียร์ฟุตบอลไทย 2022 ครั้งที่ 8 ในรุ่นอายุ 50 55 60 ปีก็กราบเรียนเชิญครับ
ผมสายันแสงวงศ์นะครับประธานที่ปรึกษาลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมนะครับผู้สูงวัยให้มีความตื่นตัวในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีสุขภาวะสุขภาพชีวิตพลานามัยที่ดีลดปัญหาสุขภาพด้านร่างกายและจิตใจ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านรักษาพยาบาล โดยใช้กิจกรรมทางด้านกีฬาฟุตบอลเป็นนันทนาการเป็นการสื่อสารพัฒนาซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่ส่งเสริมสุขภาพและส่งเสริมการท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทยด้วย และด้วยประการนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกๆทีมทุกๆท่านที่เข้าร่วมการแข่งขัน รวมถึงผู้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้รวมถึงสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมการแข่งกีฬาฟุตบอลอาวุโสซีเนียร์ในครั้งนี้บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้วกับผมในนามประธานเปิดการแข่งขันขออนุญาตเปิดการแข่งขันฟุตบอล VIP ซีเนียร์ฟุตบอลไทยครั้งที่ 8 ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ครับ
ผมนายชัยพันธ์จิราธนาเกียรติอดีตเป็นอาจารย์นะครับตอนนี้เล่นกีฬาฟุตบอลทีมชาติอาวุโส แล้วก็ไปแข่งต่างประเทศปีที่แล้วนี่เล่นให้กับทีมชาติอเมริกา นะครับ นี่อายุ 64 ย่าง 65 ครับ
ผมพานุเจมงคลนะครับผมทำธุรกิจส่วนตัวผมอายุ 61 ผมชอบเล่นฟุตบอลเพราะว่าผมอยากออกกำลังกาย ครับผม
ผมสุรวิทย์ลีพิลา ตอนนี้อายุ จ้าง 66 แล้วครับ เล่นบอลให้บริษัท ก่อนอยู่บริษัท ตอนนี้ปลด
ตอนเด็กหนุ่มนะพี่ตอนเด็กหนุ่มเล่นบอลอะไรบ้าง
บอลโรงเรียนครับ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย
อ๋ออยู่โคราช
ครับ
34บ้างไง
ผมนายจนทองวงศ์สดใสครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ อายุ 53 ครับ เล่นบอลเพื่อหาเพื่อนครับหาเพื่อนหาความสุขส่วนตัวในยามแก่ครับ
จะเรียนถามพี่ก่อนเลยว่าแวดวงฟุตบอลอาวุโสบ้านเราตอนนี้ถือว่าตื่นตัวมาก ในมุมของเรา
วัดวงฟุตบอลมาเราเนี่ยคิดว่าตอนนี้กำลังบูมขึ้นสนับสนุนให้เด็กเยาวชนน่ะ ที่ได้โอกาส มาเล่นฟุตบอลมากขึ้นอย่างของผมเนี่ยครับผมเปิด academy ที่บ้านโป่งราชบุรีฟรีเรียนฟรีเด็กไม่ต้องเสียตังค์เรียนฟรี บรรยากาศสนามผม9คนเหมือนรีสอร์ทอยู่บ้านโป่งนะครับเรียนฟรีนะครับทุกอย่างเรียนฟรีเพราะที่อื่นเสียตังค์แต่บ้านผมเรียนฟรี
เบอร์โทร
อะไรนะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 092 287 4666 ชัยพันธ์จิรานาเกียรติ
พี่เรียนถามคล้ายๆพี่เขาฟุตบอลอาวุโสตอนนี้มันบูมมากในความรู้สึกพี่
ผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่ามันทำให้ คนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยได้มีกิจกรรมได้มาออกกำลังกายได้มาพบปะมันจะทำให้ วงการอาวุโสฟุตบอลเนี่ยมันก็จะ ได้มีการขยับขยายเชิญชวนคนที่ มีอายุมากขึ้นเนี่ยได้มาออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
พี่
อ๋อบอลผู้สูงอายุตอนนี้กำลังบูมน่าดูเลยมีจัดกันเยอะด้วยเดี๋ยวนี้ผมชอบ ถือว่าดีมากเลยครับ
ครับเหมือนกันครับเหมือนที่พี่ทุกท่านเขาบอกครับทำให้คนมีอายุเยอะๆได้มาเจอกันพี่ มาออกกำลังกายครับพี่ครับ
ผมอยากจะให้คนที่เลิกเล่นบอลแล้วอ่ะมีอาชีพเล่นบอลกลับมาเล่นบอลเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้มีอายุยืนยาวถ้าปล่อยตัวไป ก็จะแก่ไปทุกวันทุกวันทุกวันครับถ้าเล่นบอลเนี่ยดูสิครับสี่ท่านเนี่ยไม่แก่เลย60 กว่าทั้งนั้น ไปเปรียบเทียบกับเด็กหนุ่มบางคนเนี่ยอายุ50กว่ายังแก่กว่าเราหน้าตาแก่แล้ว ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ถ้าเราเล่นบอลเนี่ยไม่มีโรคไม่มีภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆให้หันอยากให้คนแก่ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันเล่นฟุตบอลมาสนับสนุนกันเล่นฟุตบอลเล่นเพื่อสุขภาพได้มีเพื่อนมีพี่มีน้องได้รู้จักกันอย่างน้อยไปไหนมาไหนรู้จักกันนะครับอันนี้ขอฝากไว้อยากให้ คนที่สูงอายุนั้นมาเล่นฟุตบอลครับออกกำลังกายกันครับ
พี่ครับเหมือนกันคำถาม
ครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับ อย่าอยู่แต่ในบ้าน คนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยมาออกกำลังกายมาพบปะกัน มันก็ทำให้จิตใจสบาย สิ่งพวกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง และมันก็จะมีโอกาสในการ คิดเรื่องต่อๆไปไม่ว่าเรื่องงานเรื่องครอบครัวสุขภาพก็จะยืนยาว เชิญชวนให้ทุกท่านมาออกกำลังกายครับ ไม่ว่ากีฬาอะไรก็ได้ ขอให้มาเล่นเถอะครับ
ผมว่ามีความสุขนะครับได้ออกเล่นฟุตบอลเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนสูงอายุนี่จะเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ย ถ้าเดินแล้วก็เล่นด้วยยิ่งดีใหญ่เลยครับ ชอบ
ครับอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสัก2 วันหรือ3 วันผมว่าก็ เป็นการที่ดีครับอย่างที่พี่ๆเขาบอกครับ
นั่นก็เป็นการเปิดการแข่งขันนะครับฟุตบอลรุ่นซีเนียร์นะครับรุ่น 50 ปี 4 ท่านที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เป็นนักเตะที่อายุเกิน 60 ปี 3 คนครับอีก 1 ท่าน 50 ปีเศษๆนะครับก็เรียกว่ายังแข็งแรงกันอยู่นะครับเพราะเล่นกีฬานั่นเองนะครับ